ทุกคนครับตอนนี้ผมเปิดเพจซื้อขาย ไอ ดี เกม Free Fire แล้วนะครับ แล้วก็มีขาย ไอ ดี ราคา เก้า บาทด้วยนะสำหรับ ไอ ดี แรกฉลองเปิดเพจนะครับสำหรับคนที่อยากเข้าร่วมกิจกรรม ไอ ดี ราคา เก้า บาท ก็สามารถไปอ่านรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับจะรับเข้าสู่ช่อง OverZone กันอีกแล้วนะครับและในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็น่าจะเห็นตามปกคลิปกันมาแล้วนะครับก็ช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงวันอัปเดต patch แล้วนะครับเรามาดู Lucky Royale กันดีกว่านะครับก็คือ Gold Royale นั่นเองหมดในอีก สิบสอง วันเท่านั้นเองนะอีก สิบสอง วันก็จะนับถอยหลังในวันอัปเดต patch นะครับซึ่งใครที่ยังไม่ได้เปิดกล่องสุ่มปืนแนะนำให้ไปเปิดได้หมดเลยนะครับไหนนะ รู้สึกว่าผมก็เปิดหมดแล้วยังนะเออผมยังเปิดไม่หมดเลยนะครับนี่พวกกล่องสุ่มปืนเนี่ยก็รีบไปเปิดทิ้งให้หมดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าสมมุติมันเกินอัปเดตไปแล้วเนี่ยก็คือเขาจะลบทิ้งหมดเลยนะกล่องสุ่มปืนเก่านะก็คือมันจะเริ่มนับใหม่ ก็คือให้ไปสุ่มให้หมดเลยที่อยู่ในคลังตัวตอนนี้ของผมก็มีเยอะเดี๋ยวจะมาสุ่มในคลิปหน้าหรือว่าอาจจะแบบสุ่มหลังไมค์กันแล้วกันนะของผมเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะนะเหลือเยอะเลยประมาณหกเจ็ดร้อยกล่องนะคุณผู้ชมครับอ่ะในคลิปนี้คือจะมาพูดถึงอัปเดต patch ใหม่นะครับซึ่งจะมีของใหม่ที่น่าสนใจมากๆ ก็จะเป็นเซิร์ฟ Advance เองตอนนี้เปิดให้เล่นกันแล้วนะครับสามารถไปลองเล่นกันได้นะครับซึ่งก็หลายๆคนน่าจะลองทดสอบมาดูแล้วแหละอ่ะแล้วก็ผมก็ได้ทดสอบดูแล้วกัน แล้วก็มันมีของใหม่มาด้วยหนึ่งชิ้นนะแล้วก็โอ้โหมีหลายชิ้นแหละแต่ว่าผมหยิบมาหนึ่งชิ้นคือมันน่าสนใจมากๆครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันคืออะไรก็น่าจะดูตามปกคลิปกันมาแล้วนะอ่ะก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับไปกันเลย นี่เลยนะครับผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Advance เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า Advance มีอะไรใหม่มาบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือเอ้ยอาวุธแบบใหม่เหรอเนี่ยโอ้มีความชำนาญนี่ไงก็คือจะเป็นอัปเกรดค่าความชำนาญคือก็ได้จากกล่องสุ่มปืนที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับว่าเออให้ไปเปิดกล่องสุ่มปืนให้หมดนะครับนี่ก็คือความคืบหน้าก็จะแยกกันกับตัวคลังในร้านค้าในอ่าในตัวแต่งตัวนะครับผู้ชมครับทีนี้ก็จะมีทางด้านของคู่หูนะครับนี่คู่หูชื่อว่าอะไรเนี่ย Flying อ่า creature นะครับอ่านว่ายังไงไม่รู้นะครับผู้ชมครับก็คือจะเป็นคู่ตัวใหม่ตัวนี้ mushroom อ่าเป็นเพจ skill ตัวนี้ก็คือรู้สึกว่าเป็นการใช้ตัวกล้องส่องทางไกลตัวนี้เนี่ยใช้เป็นการส่องตัวคนส่องจุดนั่นเองนะครับแบบเราสามารถเลือกได้ว่าจะส่องใครใน map นะส่องใน map เนี่ยเราจะเลือกส่งตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นคู่หูที่เป็นแบบเหมือนพญานาคแล้วก็เหมือนกิ้งก่าอะไรประมาณนี้นะกิ้งก่านะดูเหมือน เหมือนแบบกิ้งก่าอะไรประมาณนี้มากกว่านะแล้วก็เหมือนแบบพญานาคหรือเปล่าหรือว่าเป็นมังกรหรือเป็นตัวอะไรเอ้ยข้างหลังนี่เป็นแบบหน้าตาก็คล้ายๆกับตัวอะไรนะคุณผู้ชมครับอ่าตัวอะไรนะ ที่แบบไหนนะมันมันเคยมีแล้วไม่ใช่หรอนี่คล้ายๆกับตัวนี้เลยนะครับนี่ก็คือตัวนี้เลยคล้ายๆกันเลยนะกับตัวซาซิลเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลยเนี่ยมันคือตัวอะไรแล้วนะคุณผู้ชมผมจำไม่ได้ละ อ่านี่ก็คือจะเป็นเหมือนกิ้งก่านั่นเองนะตัวนี้ก็คือจะเป็นเหมือนกิ้งก่าทะเลใช่ไหมแต่ตัวนี้ก็คือจะเป็นของใหม่คือเป็นมังกรนั่นเองเนี่ยมังกรหรือว่าตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าข้างหลังเนี่ยคล้ายๆกันเลยเนี่ยน่าจะเป็นจำพวกเดียวกันนะครับก็คือจะเป็นเหมือนเขาเรียกซาลามันเดอร์ สลัมเดอร์นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นคู่หูตัวใหม่นะครับนี่พญานาคน้อยนะครับหรือเปล่าอ่านี่ไม่รู้นะครับนี่ skill ของเขานะแล้วก็ตัวเอฟเฟกต์นะครับตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับก็จะเป็นตัวคู่หูนั่นเองนะครับทีนี้ผมจะพาไปดูเป็นตัวปืนใหม่หน่อยละกันนะในย่านคนชิลหรือว่าในไหนดีนะ มันอยู่ในไหนครับในโซนฟรีสไตล์เนี่ยมันจะมีเอ้ยอยู่ย่านคนชิลอ๋อต้องไปโซนฟรีสไตล์นะเพราะว่าย่านคนชิลมันไม่มีปืนนะเดี๋ยวเราต้องไปโซนฟรีสไตล์ผมไม่ได้เล่นนานเนี่ยน่าจะใช่แหละเดี๋ยวเรามาดูปืนใหม่กันดีกว่านะว่ามีปืนอะไรใหม่มาให้ทดสอบกันนะครับนี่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 อ่าจ้าเอ๋นี่เลยนะครับเป็น อาโมเรรานะครับหรือว่าจะเป็นอาร์เมราจะเป็นแบบปืนปืนที่เป็นล่มนั่นเองนะครับนี่นี่นี่ดูดิเฮ้ยดูดิโคตรเท่เป็นปืนเป็นล่มนั่นเองนะเดี๋ยวเราลองลองเล็งดูดิปึ๊บอุ้ย อุ้ยโคตรเท่เดี๋ยวยิงดูดิ อือหือ ยิงยังไงคุณผู้ชมครับ มันยิงยังไงอ่ะหรือว่าแค่กลางร่ม อ้าว ยิงยังไงอ่ะหรือว่าแค่ป้องกันวะคุณผู้ชมครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อมันคือเกราะป้องกันนั่นเองใช่ปะ มันยิงไม่ได้นี่ปุ๊บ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 อ๋อแค่กลางร่มปิดหน้าเนี่ย <laughs> กันกระสุนนั่นเองเฮ้ยโคตรโกงถ้าแบบโดนยิงมาซึ่งหน้าเราก็กางร่มกางแบบนี้เลยนะแล้วคือไม่สวนแบบต้องโดนชาร์จอย่างเดียวเราถึงจะแบบสู้ไม่ไหวเนี่ยอะไรประมาณนี้เนี่ยอุ้ย ก็เท่ดีอะเดี๋ยวเรามาดูอ่าน description มาดีกว่าว่ามันใช่แบบที่ผมคิดหรือเปล่าคือมันยิงไม่ได้จริงปะ นี่เลยนะอ่ะเปิด Umbrella เพื่อจะทำการชาร์จอย่างต่อเนื่องอ่ะ จะทำการชาร์จอย่างต่อเนื่องเมื่อเปิดและรับความเสียหาย Umbrella จะชาร์จช้าลงเมื่อทำการชาร์จสำเร็จ ผู้เล่นจะสามารถเปิด Umbrella เพื่อทำการหลบ damage ได้หลายครั้งนะครับอ่ะมันชาร์จได้ด้วยเหรออ๋อนี่ไงผมก็ชาร์จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันคือมันเป็นหลบ damage จริงๆนั่นแหละตามที่ผมคิดนั่นแหละก็คือมันไม่สามารถยิงโต้ตอบได้นะเป็นแค่การ หลบนั่นเองเนี่ยเหมือนเหมือนเกราะนั่นเองนะนี่ก็คือถ้าเกราะเนี่ยมีร้อยเปอร์เซ็นต์นะถ้าเราโดนยิงเยอะก็จะหมดเปอร์เซ็นต์มันเองเดี๋ยวเราไป test ดูดีกว่ามันไป test ตรงไหนหน้าตรงนี้ใช่ไหม ลองลอง test ดูนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จ้าเอ๋จ้าเอ๋อ๋อมาดิ ยิงผมดิ ยิงผม ยิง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 อยากโดนยิงมานี่ เออ <laughs> คือมันโดนอยู่ดีนะคุณผู้ชมครับถ้าแบบมันยิงเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋ออะไรเนี่ยคุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวเราปึ๊บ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 ยิงผมยิงผม ยิงยิงยิงมา ยิงมาดิ ยิงเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยการได้จริงด้วยเฮ้ย การได้จริงด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมดูดิเฮ้ยแทบไม่เข้าเลยดูดิกระดาษตั้งกระดาษนี้ปกติตายแล้วนะอุ้ยหมดแล้วคุณผู้ชมครับมันมันกรอบหมด <laughs> วิ่งก่อนมันชาร์จก่อนคุณผู้ชมครับนี่ปุ๊บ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  จะเอจะเอ กันไว้กันไว้ กันไว้ครับกันไว้ครับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อุ้ยคือแบบมันโดนขาไงคือจริงๆมันกันได้นะแต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับอ่ะปุ๊บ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 อืมปุ๊บกันไว้ นี่เออนั่งลง อุ้ยชาอุ้ยผมโดนโดนไปเยอะเลยเห็นไหมแบบเปอร์เซ็นต์มันลดอ่ะปุ๊บปุ๊บนี่ไหมคุณผู้ชมครับยิงไม่แทบไปโดนเลยเอ้ยโคตรแจ๋ว โคตรแจ๋วเลยตัวนี้เฮ้ย เดี๋ยวผมลองใช้เป็นตัวกล้องส่องทางไกลดูนี่ดีกว่านะก็คือจะเป็นเหมือน สัตว์เลี้ยงของคู่หูนั่นเองนะอ่าเป็นแบบอ่านี่ลองกดใช้ดูดิมันใช้ยังไงปึ๊บอ่าใช้ตรงนี้ อ๋อมันใช้ยังไงครับครับ กดใช้ดิ เอ๊ะมันใช้ยังไงนะคุณผู้ชมครับผมก็งง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดใช้ปั๊บปั๊บอ๋อนี่ไง กดใช้แล้วอ๋อมันใช้เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้เราก็เห็นอะไรไหมก็เดี๋ยวเผื่อจะเสียเวลาเอานะเรามาดูเป็นทางด้านของหมัด skin ตัวนี้เลยละกันนะก็คือจะเป็น skin หมัดอัพได้นั่นเองนะครับนี่เรียกได้ว่าเป็นต้นแบบของตัว skin หมัดเลยก็คือจะเป็นตัวนี้นั่นเองนะปกติแล้วเราจะมีตัวปืนอัพแล้วใช่ไหมก็ไม่พลาดนะครับตัวหมัดก็อัพได้อะดิเออตัวนี้จะหมัดจะเป็นอ่ามีได้กันห้าระดับนั่นเองเนี่ยหรือว่าห้าเลเวลเนี่ยก็คือเลเวลหนึ่งก็อ่าจะเป็นแบบนี้แล้วก็เลเวลสูงสุดคือเลเวลห้านะก็คือจะมีเอฟเฟกต์จัดเต็มเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเลื่อนขั้นแต่ละขั้นเนี่ยมันมีอะไรยังไงเนี่ยครับอ่าแล้วก็นี่มีท่าทางแถมมาด้วยอันนี้ก็คือจะเป็นท่าทาง sun bathing นะครับตัวนี้ก็คือแบบนอนเนี่ยนอนพักตอนนี้เนี่ยคุณครับเดี๋ยวเราดูก่อนว่าแต่ละขั้นมีอะไรกันบ้างนะอย่างแรกคือคือจะเป็นตัวเอฟเฟกต์โจมตีนั่นเองเห็นไหมก็คือจะมีเอฟเฟกต์นี่จัดเต็มเลยนะครับเห็นไหม เอฟเฟกต์โจมตีปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่แล้วก็ต่อมาคือจะเป็นโมเดลใหม่นะเพิ่มเอฟเฟกต์ขึ้นมาหน่อยนะนี่เพิ่มเอฟเฟกต์ขึ้นมาหน่อยแล้วก็เอฟเฟกต์วิ่งด้วยเมื่อวิ่งก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับในขณะวิ่งตอนนี้คือมันยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันก็เลยแบบดูยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะนี่มันคือจะมีเอฟเฟกต์วิ่งด้วยนะดูดิอ่าเอฟเฟกต์สังหารก็มีเหมือนกันนะแต่มันยังไม่สมบูรณ์นะแล้วก็จะมีการเปิดการสั่นจอเมื่อกำจัดศัตรูนี่ไม่น่าเกี่ยวนะนี่คือมีเอฟเฟกต์การปะทะด้วยนะครับ มีเอฟเฟกต์ด้วยจะมีการเปิดการสั่นจอนะเมื่อ กำจัดศัตรูศัตรูนั่นเองนะครับแล้วก็แถบชื่อสังหารด้วยตัวนี้ก็คือสังหารด้วยหมัดก็จะเป็นรูปหมัดนั่นเองนะโอ้โหโคตรเท่อันนี้คือจะเป็นหมัดต้นแบบนะก็คือจะเป็นหมัด เอฟ เอฟ ดับเบิลยู เอส สองพันยี่สิบสอง ซึ่ง ก็จะเข้าเร็วๆนี้นะครับเพราะว่ามีการแข่งขันอีกไม่นานนี้เลยนะครับไม่นานก็จะมีการแข่งขันแล้วสำหรับ Free Fire World Series ก็จัดที่ไทยนะปีนี้จัดที่ไทยก็เตรียมตัวรอชมกันเลยนะใครที่อยู่ใกล้ๆก็คงจะแบบได้ไปดูแบบ ใกล้ชิดเลยนะครับก็หลายๆประเทศเลย แบบ ทั่วโลกเลยใช่ไหมเป็นการแข่งขันระดับโลกเลยใช่ไหมครั้งนี้นะครับก็อย่าลืมไปชมไปเชียร์กันด้วยนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็ฝากร้านโอโซนช็อปไปหน่อยละกันนะสำหรับการซื้อขาย ไอ ดี เกมแล้วก็รับซื้อ ไอ ดี ราคาร้อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put twenty-sixes on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weak, but I been dope. Grandkid, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole, I said, okay, Sarah Palin. Yeah, yeah, yeah.